พยากรณ์ชี้เหตุเดือนธันวาคม สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ชี้เหตุประจำเดือนธันวาคม ด้านดี ดาวศุกร์ดาวเจ้าภพตนุ และอีกภพหนึ่งก็คือภพมรณะนะครับ ยกหรือย้ายเข้าสู่เจ้าภพตนุครองมาตรฐานเป็นเกษตร ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งในภพตนุเนี่ยก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลเลยนะครับ ก็จะมีความมั่นคงแข็งแรง ขึ้นมากกว่าเดิมในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ยังได้รับกระแสของดาวพระพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ตรงนี้ก็จะช่วยเหลือสนับสนุนเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค แต่คู่ทรัพย์คู่โชคของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมาจากคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญา หรือผู้มากประสบการณ์ อาทิเช่น ถ้าเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลท่านใดเข้าไปร่วมหุ้นลงทุนกับคนรักเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงเป็นจังหวะที่มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับหมู่คณะและก็ครอบครัวด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีดาวตัวช่วย ดาวเพื่อนฝูงสังคม ยังคงรอสถิตอยู่บนศีรษะหรือเล็งหรือตรงข้าม ตรงนี้ก็อยู่ราวๆอีก 5 เดือนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุล ให้เร่งรีบเรียนรู้พัฒนาขอความช่วยเหลือก่อนที่ดาวพระพฤหัสท่านจะขยับเคลื่อนย้าย ขอจงมั่นใจอย่าท้อถอยต่ออุปสรรคนะครับ ดาวพุธเจ้าภพสุภะและภพวินาศหมายเลข 4 ดาวแห่งการประสานการพบปะการเข้าสังคม และเป็นดาวความเจริญ ดาวงานเบื้องหลังของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุล ทำการโคจรเข้าสู่เจ้าภพกดุมภะและภพสหัชชะ ตรงนี้โคจรวิปริตหรือเดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่งผลให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลการสื่อสารเนี่ยไม่นิ่งเท่าที่ควร และเป็นจังหวะมีรายจ่ายนะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะการลงทุนและการท่องเที่ยว ช่วงกลางๆเดือนธันวาดาวอาทิตย์เจ้าภพลาภะดาวแห่งอำนาจระเบียบกฎเกณฑ์และแบบแผน ลาภะความหมายก็คือกระแสเงินเข้าความสำเร็จอำนาจวาสนาเกียรติยศ ยกย้ายเข้าสู่เจ้าภพสหัชชะ ภพแห่งการติดต่อการประสานการค้าขาย และตรงจุดนี้จะทรงแสงถึงดาวพระพฤหัสบดี ดาวแห่งความสำเร็จดาวผู้หลักผู้ใหญ่ดาวบารมีเก่า ที่สถิตอยู่ที่ภพปัตตนิภพแห่งคู่ค้าคู่สัญญา ส่งผลให้ช่วงของกลางเดือนธันวาคม เป็นรอยต่อสู่กลางเดือนมกราคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะการติดต่อการประสาน จะก่อเกิดรายได้มากเป็นพิเศษของกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลเลยนะครับ ลองสักตั้งไม่เสียหายนะครับ ความเพียรพยายามเป็นเหตุแห่งความสำเร็จ ข้อควรระวังสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลเนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยเดินนำหน้าลัคนา ก็จะทรงสภาวะ ความหงุดหงิด ความรำคาญ ทำให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ไม่ว่าจะความอดทนอดกลั้นช่วงนี้จะลดน้อยลง เป็น ความอดทนอดกลั้นความหงุดหงิด ความรำคาญใจเนี่ยมันก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งความเสียหายได้นะครับอาทิเช่นความเสียหายต่อสุขภาพความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคนใกล้ชิด ระบบการตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายนะครับสร้างพฤติกรรมที่ไม่น่ารักต่อผู้พบเห็นเกิดภาวะความทุกข์ใจตามมา ส่งผลต่อการทำงานอาจก่อให้เกิดความเสียหายในหน้างานที่กระทำได้ แนวทางการตั้งรับสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลถ้าผมแนะนำก็คือการฝึกระงับความโกรธความไม่พอใจ มีสตินะครับตระหนักถึงอารมณ์ ระลึกถึงว่าทำไปแล้วเนี่ยผลดีผลร้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรนะครับหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน การฝึกหายใจยาวๆนะหายใจลึกๆก่อนทำภารกิจหน้าที่การให้ความสำคัญความตั้งใจที่จะลดความโกรธ การเปลี่ยนมุมมองจากพลังงานลบเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเชิงบวก หาเวลาพักผ่อน ผ่อนคลายความตึงเครียดหรือออกกำลังกายนะครับเพื่อลดสภาวะอารมณ์ ส่วนการสร้างกระแสด้านดีเพื่อต้านทานกระแสลบในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ย ถ้าแนะนำนะครับก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ป่วยหรือบริจาคเลือดบริจาคน้ำอาหารรวมไปถึงวางจิตมีเมตตา สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีหลักจิตใจที่แข็งแรง เป็นผู้โชคดีมีชัยเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งปวง สวัสดีปีใหม่ครับ